English on Tour ร่วม on tour โดย The New Mu X ทำไงดีล่ะคะนีน่าอยากไปเที่ยวกับเพื่อน แต่ว่ามีงบน้อยอ่ะ I have a tight budget. I have a tight budget. ฉันมีงบจำกัดเพื่อนนีน่าแนะนำมาบอกว่าให้นีน่าไปหาโปรตั๋วเครื่องบินถูกถูก I'm traveling on a budget. I'm traveling on a budget. ฉันท่องเที่ยวแบบประหยัด
ถ้าหาตั๋วเครื่องบินแบบถูกๆได้นะ มันจะช่วยนีน่าประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยค่ะ
แต่ด้วยความที่ซื้อตั๋วราคาถูกนีน่าก็เลยต้องบินไปคนเดียวค่ะ I have to fly alone. I have to fly alone. ฉันต้องขึ้นเครื่องบินไปคนเดียวเพราะเพื่อนของนีน่า
บิน first class กันไปหมดแล้วค่ะ
ความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ The New Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ